สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง YSNDP ครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในโหมด Brutal นะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นโดยเฉพาะเจาะจงที่ Brutal นะแต่วันนี้นะครับที่ทำไมถึงมาเล่นในโหมด Brutal เพราะว่าในโหมด Brutal ของผมเนี่ยมันเป็นโหมดของตุยแล้วของไม่ตกนั่นเองนะครับผมมันมีและคลิปนี้มันมีจุดสำคัญตรงไหนบ้างครับจุดสำคัญคือห้ามตุยเอ้ยเขาเรียกอะไรนะถ้าตุยไปแล้วอะคือห้ามของตกนะถ้าของตกแล้วมันจะไม่สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะครับมันเป็นสูตรของการ หาเหล็กโดยที่ไม่ต้องเผาแล้วครับก็คือจริงๆแล้วทุกครั้งอะถ้าเราเราเหล็กเออเราไปขุดเหล็กใช่ไหม ในก้อนเหล็กอะครับเราจะได้เป็นเอ่อเหล็กดิบมาแล้วเราก็เอาเหล็กดิบอะไปเผาเพื่อให้เป็นเหล็กก้อนแล้วก็เหล็กก้อนไปใช้งานถูกไหมแต่ในกรณีนี้นะครับเราจะไม่ใช้ตัวของ เหล็กเอาไปเผาแล้วนะครับมันจะเป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งคือเขาเรียกว่า ปั๊ม artifact ก็ได้จะเรียกว่าเป็นสูตรปั๊ม artifact ก็ได้แต่ว่าหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับปัจจัยไฮไลท์ที่สำคัญเลยนะครับก็คือ จะต้องมีตัวของเอ่อ เล่นเล่นในเอ่อเล่นในหมวดของตุยแล้วของไม่ตกนะครับอ่าก็คือตุยแล้วของไม่ตกอ่ะต้องเล่นอันนั้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตอนเลเวลหกสิบต้องเลเวลหกสิบ สี่หรือเปล่าวะ จำไม่ได้เหมือนกันอ๋อใช่ฮะตอนต้องเลเวลหกสิบสี่นะครับนี่เลเวลหกสิบสี่นะเพื่อที่จะเอาเครื่องนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมปลดให้ดูนะ อ่านี่นะครับมันเป็นเครื่องย่อยฮะ จริงๆอ่ะทุกคนคงรู้จักเครื่องย่อยดีอยู่แล้วนะครับสำหรับบางคนที่ใช้บั๊กอื่นๆผมรู้อยู่แล้วว่าบั๊กมันใช้บั๊กอะไรได้บ้างแต่ว่าผมไม่ได้ใช้เนาะ เพราะว่าบางนี้ผมจะไม่สอนใช้เกี่ยวกับบั๊กนั้นจะไม่พูดถึงแล้วกันอันนี้ผมพูดดักไว้ก่อนนะครับเผื่อมีคนมาคอมเมนต์นะครับเกี่ยวกับบั๊กไอ้นั่นแหละนะครับแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงมันแล้วนะโอเคก็คือตอนเลเวลหกสิบสี่ท่านผู้ชมจะสามารถใช้สูตรนี้ได้ครับเขาเรียกว่าสูตรย่อยของครับผมก็คือย่อยอาวุธที่เราไม่ใช้แล้วหรือ อาวุธที่เขาเรียกอะไรนะค่าพลังมันน้อยเกินไปนะครับเราไม่ต้องไปรีทิ้งนะครับหรือว่าไม่ต้องไปโยนทิ้งเราเอามา ย่อยในเครื่องนี้นะครับเพื่อที่ให้มันเป็นเหล็กก้อนนะครับเหล็กก้อนที่ไม่ต้องเอาไปเผาเนาะเราจะได้เหล็กก้อนกันอ่าวันนี้ผมจะยกประมาณอ่ายกตัวอย่างประมาณสักสิบ อ่าสิบชิ้นแล้วกันนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณเออผมมีอยู่สองชิ้นแล้วนะครับซึ่งไอ้พวกนี้มันสร้างจากเหล็กถูกปะเอามีส่วนประกอบเป็นเหล็กนะครับ วันนี้เราจะไฮไลท์เอ่อไฮไลท์ของเราจะอยู่ที่เหล็กก้อนก้อนเหล็กก้อนเหล็กแท่งนะ bar bar metal ใช่ปะผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันใช่หรือเปล่านะ คือเอาง่ายๆมันคือก้อนเหล็กอะทุกคนก้อนเหล็กที่สามารถเอาไป craft ของได้เลยนะครับวันนี้เราจะมาโฟกัสที่จุดจุดนั้นนะเราจะไม่ ไปมองตัวของ สิ่งอื่นไม่ว่าจะเป็นตัวของซีเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเราจะไม่มองเนาะวันนี้เราจะมองเป็นก้อนเหล็กอย่างเดียวนะครับว่าเราจะได้ถึง หนึ่งพัน หรือเปล่าภายใน สิบ ชิ้นนะแล้วเราจะหาไอ้พวกอาวุธพวกนี้จากไหนล่ะครับจากถ้ำเลยฮะผมจากถ้ำอะไรรู้ไหมถ้ำลาวาฮะซึ่งถ้ำลาวาเนี่ยเป็นถ้ำที่ง่าย เกือบที่สุดแล้วมันเป็นถ้ำสำหรับมือใหม่เลยฮะทุกคนมันเป็นถ้ำลาวาเป็นถ้ำมือใหม่มากๆสำหรับมือใหม่มากๆเลยใครที่ เอ่อเล่นโหมดนี้แรกๆคงอาจจะลงถ้ำลาวาแรกๆกันเป็นอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ มันไม่ต้องใช้ชุดเกราะอะไรมากมายนะครับก็แค่วิ่งตัวเปล่านะครับเพราะว่ามันร้อนอยู่แล้วข้างในแล้วต้องถอดชุดออกอยู่แล้วนะครับและก็ถามว่าทำไมต้องลงดันลาวาล่ะพี่มันลงดันอื่นได้ไหม เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดันนะขออภัยลงถ้ำอื่นได้ไหมซึ่งผมบอกเลยว่าลงได้เหมือนกันนะถ้ำอื่นแต่แต่แต่อะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้ำอื่นอ่ะให้อาวุธที่เป็นบลูพินครับให้อาวุธที่เป็นบลูพินแล้วมันไม่ดีตรงไหนล่ะก็ถามว่าบลูพินมันดีไหมดีแต่เราจะไม่ไปนั่ง craft ไงทุกคนเราจะโฟกัสที่ว่าเอาไปย่อยแล้วได้อะไร ได้ตัวของเหล็กที่มันเอาสามารถเอาไป craft อย่างอื่นได้เลยนะครับซึ่ง ไอเอ่อถ้ำอื่นมันก็ให้เหมือนกันแหละนะครับแต่ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นถ้ำลาวาล่ะถ้ำลาวาจะให้อาวุธมาทั้งหมดสามชนิดฮะเป็นปืนยาวที่ craft แล้วปืนพกที่ craft แล้วหน้าไม้ที่ craft แล้วนั่นเองแล้วถามว่าอ้าวพี่ แล้ว craft แล้วมันมันมันมีข้อดียังไงคือมัน craft ให้เราเลยแปลว่าวัตถุดิบเราไม่ต้องไปนั่ง craft ใหม่แล้วไงพอเราย่อยปุ๊บเราก็จะได้เหล็กพวกนั้นคืนมาเลยนะครับแล้ว มีข้อดีอย่างหนึ่งคือยิ่งได้ระดับสีฟ้านะครับผมบอกเกินผมบอกก่อนเลยว่าผมบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดได้ระดับสีฟ้าบอกเลยว่าวัตถุดิบยิ่งใช้เยอะฮะอ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันเนี่ยเช่นสองอันนี้ผมได้สีฟ้ามาครับบูปินสีฟ้าคือดีที่สุดเนาะ โอเคแล้วเราจะทำยังไงล่ะตอนนี้ผมได้ทำการวางเตียงไว้ที่ถ้ำลาวาเป็นที่เรียบร้อยและเสาเขียวเป็นที่เรียบร้อยฮะวิธีการก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดชุดแล้วกันเพราะว่าวันนี้ จะไปแบบตัวเปล่าให้ท่านผู้ชมดูเลยครับว่าในตัวไม่มีอะไรแล้วนะครับอ่ะ อ่าโอเคไหมครับผมในตัวผมมีแค่แผนที่อันเดียวเนาะนะครับผม Ember กับไอ้นี่มันก็คงไม่นับอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับผมและสิ่งที่ต้องใช้อีกอันหนึ่งคือตัวนี้เลยฮะก็คือ organic polymer ฮะถามว่าทำไมต้องใช้ฮะอ่ะ มันต้องมันต้องกินฮะกินเพื่ออะไรกินเพื่อตุยฮะอ่าแล้วเราไปเกิดไหนล่ะเราก็นี่ฮะกดมาที่ขวาล่างเลยฮะขวาล่างของเราก็ตรงที่ผมจิ้มเป็นสีฟ้านี่เนาะ แล้วเกิดเลยฮะมันจะไปเกิดตรง artifact ที่ผมวางไว้เลย ปึ๊บเกิดมาเอ๊ะ เรามาอยู่ตรงไหนเนี่ย แต่ผมบอกก่อนเลยว่าเตียงที่ผมวางเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะอะไรรู้ไหมที่มันไม่ค่อยดีเพราะว่ามันหายฮะเราจะต้องเอามาใหม่นะครับซึ่งวิธีการออกของเราไม่ต้องวิ่งออกนะท่านผู้ชมกระโดดลงลาวาได้เลยหรือจะให้ไดโนเสาร์ตีก็ได้ซึ่งวิธีที่เร็วก็คือกระโดดลงลาวาเลยฮะบ๊ายบาย <laughs> โอเคและทีนี้เราก็ไปเกิดที่เสาเขียวฮะเสาเขียวผมก็น่าจะประมาณตรงนี้ไหม น่าจะใช่เลยอะ อ่าเสาเขียวพอดีขอบคุณ <laughs> โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เตียงหายไหมเนี่ย โอ้ เตียงหายทุกคน แย่แล้ว เดี๋ยวผม อ่า อันนี้ก็คือจะเห็นเป็นอีกร่างหนึ่งที่ผมตุยไปแล้ว <laughs> โอเค เราได้ artifact มาแล้วครับผมก็เอาไปแลกเลยฮะทีนี้ อ่า เราไปแลกเลยฮะ โอเค ขอให้ได้อาวุธเยอะๆนะครับ อย่างอื่นผมไม่สนใจ ember อะไรมาผมก็ไม่สนใจแล้ว อ่า โอ้โห ได้อาวุธมาสองอันฮะ เป็นปืนพก เป็นปืนพกยาวแล้ว เอ้ย เป็นปืนพกเนาะ แล้วก็เป็นหน้าไม้นะฮะ แล้วไอ้นั้นก็จะเป็นบูปินนะฮะ เพราะมันเขียนว่าบูปินเนาะ แล้วของดีมาด้วยฮะ ยาคูณสิบ เนี่ย ลงถ้ำนี้มีสิทธิ์ได้ยาคูณสิบอีก โอ้โห อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะแยกอาวุธกับยาคูณสิบไว้ อ่ะ ยาคูณสิบไว้กล่องที่สองแล้วกัน อ่ะ โอเค งั้นต่อมาผมขออนุญาตไปต่อ แต่ว่า ผมลืมฮะ ผมลืมทำ เอ่อ เตียงนอนเพิ่ม เออ เดี๋ยวก่อนนะ ที่ตรงนี้มีเตียงนอน เอ้ย ตรงนี้มีที่นอนอีกปะ ไม่มีแล้วด้วย แย่จัง ถ้าเราไปเอาเตียงนอนจากตรงนั้นมาได้ปะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาเตียงนอนจากตรงนั้นมาก่อน เออ อาจจะช้านิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเตียงนอนผมหมดนะครับ อ๋อ ไอตรงนี้คือที่แรกที่เรามาปะ ใช่ไหม ใครที่ดู อี พี บูตอนแรกๆ ผม ผมจะมานอนตรงนี้ คือหนึ่งครั้ง <laughs> จริงด้วยทุกคน มันยังอยู่อยู่ครับผม ยังไม่เก็บ ยังไม่เก็บไปไหน เก็บยังไง อ๋อเนี่ย pick up โอเค ไป เดี๋ยวผมก็จะ เออ ผมลืมไปว่าเตียงถุงนอน เอ้ย ถุง ถุงนอนเนี่ย มัน มันจะหาย แต่ว่าตัวของ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว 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 raptor มาไงอะ วิธีการสู้กับ raptor ฮะ ง่ายๆฮะ กระโดดลงมา ฟิว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรอะยังจก โอ้โห ยัง ยัง ยังฉกเราโดนอีกเหรอ โอเค ก็ปล่อยมันไปฮะ ทีนี้ก็ ก็มันคงไม่มาแล้วแหละ เออ ช่างมันฮะ โอเค นะครับ มันกิน เออ มันได้ทาน มันได้ทานศพเราไปที่เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราจะวางเลยฮะทีนี้ จริงๆแล้วเราควรทำเพิ่มนะ ถุงนอนเนี่ย มันทำยังไงอะทุกคน ผมลืมไปด้วย อ้าว ถุงนอนไปไหน ไฟเบอร์กับหนังเหรอ เออ เราไม่มีหนังอะ เออ แต่ว่าหนังหาง่ายๆจากตัวเราเองได้อยู่มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดอะ แต่ไฟเบอร์ อ๋อ ไฟเบอร์เก็บได้ปะ โอเค ขออนุญาตฟาร์มแป๊บนึงนะทุกคน คือมันไม่มีถุงนอนมา ผมลืมว่าถุงนอนแบบนี้มันจะต้อง craft เรื่อยๆ โอ้ แย่จะบุง อ่ะ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์รี่ไปแล้วกัน อ่ะ ขออนุญาต เอ้า นกผมไปไหนวะทุกคน เอ้า เอ๋ แล้วไปทำไมตรงนั้นน่ะ <laughs> อยู่ดีก็หายไป เออ อะไรวะเนี่ย เอ้ย นี่ไง มีหนังอยู่ เอ้ย ขอบคุณที่อยู่ใน ที่มีในนี้ด้วย อ่ะฮะ โอเคครับ มาสองเลยฮะ โอเคครับ มาสองแล้วก็ เดี๋ยว ในนั้นมีอยู่แล้วสามใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ให้หมดเลยฮะ อ่าโอเค อ่ะโอเคเรียบร้อยฮะแล้วก็เก็บไว้อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มใหม่ทีนี้เราก็ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อแล้วก็ปึ๊บมาออร์แกนิกโพลิเมอร์ก็หาจากแพนกวินนะทุกคนหาจากแพนกวินได้เลย นะครับ อ่ะไปเกิดนะครับผมเกิด ปึ๊บ อ่า โอเคโอ้เหลือกี่อันเนี่ยเหลือสองสามอ่ะเหลือสามครั้งอ่ะโอเคก็ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถือว่ายังโอเคอยู่มา ผมก็กระโดดลงไปเลยฮะวู้ <laughs> มีมีการหมุนตัวกระโดดกระโดดลงด้วยโคตรเจ๋ง ไปต่อฮะ เอ่อ ผมก็ไม่รู้ว่าเครื่องใครไหวไหมแต่บางทีถ้าเกิดว่าผมตุยเยอะๆเนี่ยมันมีสิทธิ์นะที่ผมจะเอ่อเขาเรียกอะไรนะ หลุดเกมนะครับเออบางทีก็หลุดเกมเองนะครับไป แล้วก็แลกเลยครับทุกคน อ่าเราเราเปิดดูได้ก่อนเลยนะว่าเราได้อะไรโอ้ได้ยาคูณสิบอีกแล้วได้หน้าไม้สองอันสวยอ่าเรามาดูให้มันสรุปให้เราฮะอ๋อได้บูปินเสื้อกันหนาวโอ้โห โอเคนะได้อาวุธทีละสองนี่คือคุ้มมากแล้วทุกคนไม่ต้องเสียเวลาเรานะแล้วยาคูณสิบเรามาสองอันแล้วทุกคนคือมันดีตรงที่ว่าถ้ำนี้มันดีว่ามัน drop ยาคูณสิบให้ด้วยแหละนะครับ <laughs> โอเค และ ember มันได้ทีละสามแต่ว่าเอ้ย ember มันได้ทีละห้านะถ้ำเนี้ยแต่ว่า มันมันยังไม่มาทุกคนไม่เป็นไรเราเรา อี พี นี้เราเราหวังแค่ว่าได้อาวุธเยอะๆก็พอนะครับ โอเคเอ้ยแต่ว่าผมหาหนังเพิ่มจาก ไอ้นี่ได้ไหมอ๋อนี่ไงมีเคียว มีดาบ ถ้าเกิดว่าผมเอานี่ หรอมันต้องใช้อะไรอะเคียวไหม เคียวนี่คือเกี่ยวเอาเอาหนังได้ไหม ไม่ได้ ปึ๊บใช้ดาบ โอ้โหได้แต่เนื้อมาอย่างเดียวเลยวะ เออไม่เอา โอเค ไม่เป็นไรแล้วก็ไปปั๊มกันต่อครับผม ปั๊มอาวุธเลยปึ๊บ ตุยไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ ไปที่จุดของเราเลยฮะก็คือจุด Artifact นั่นเองนะครับ โอเคเหลืออีกสองครั้งป้าที่เราปั๊มได้เพราะว่าเตียงจะหมดนะครับผมจะเหลือเตียงอันสุดท้ายไว้นะจะยังไม่เอานะครับเอาเผื่อเอาเผื่อว้ามาครั้งหน้าผมจะได้อ่าเอาเตียงเข้ามานะครับ โอเค เก็บครับผม ให้ค้างคาวเห็นเราแต่เรากระโดดลงลาวา <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะโอเคครับผมแล้วก็ไปเกิดที่ จุดเสาเขียวนั่นเองนะครับผมเอาเสาไหนก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมชอบเลยนะครับแต่ว่าผมเอาเสาเขียวเพราะมันใกล้บ้านนะครับไม่มีอะไรหรอก <laughs> โอเค ปึ๊บ แรกเลยครับผม เราเปิดเราสามารถเปิดดูก่อนได้นะเช่นเปิดกระเป๋าเลยครับว่าเราได้อะไรนะครับ นี่ได้ยาคูณสิบอีกแล้วนะครับผมอู้ ยาคูณสิบมาบ่อยมากทุกคนกับปืนหน้าไอ้ปืนพกกับหน้าไม้นี่มาบ่อยมาก โอเคตอนนี้มีกี่ชิ้นแล้วฮะตอนนี้มีแปดชิ้นนะครับน่าจะสุดท้ายพอดีโอ้โหได้สามอันแล้วด้วย เวอร์จัดเวอร์จัดบอกเลยว่าเวอร์จัดไหนไอ้อ่า เฮ้ยตอนนี้เอ้ยเตียงเหลืออันเดียวเหรอ เอ่อ ไม่เป็นไร เตียงเหลืออันนี้ อัน อันนี้เดียวแล้วเราค่อย เราค่อย อันนี้ก็ได้ เราค่อยฟาร์มก็ได้ตรงนี้มันง่ายอยู่ แต่ในถ้ำอะผมขี้เกียจเข้าไป ขี้เกียจเดินเข้าไปฮะ มันไกล ก็คือมันก็ไกลอยู่จริงๆแหละ ถ้าใช้ระหว่างใช้สูตรนี้กับเดินเอาเอง เดินเองน่าจะไกลนะครับ อ่ะ โอเค เราต้องรีบเอานะ เผื่อมีตัวเห็นนะครับ อ่ะ โอเค ตรงนี้ก็เหลืออันเดียวแล้ว ผมก็คงจะไม่ ไม่มาแล้วนะ ถ้าเกิดอันนี้จบก็คือน่าจะไปย่อยให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าจะได้สักกี่เหล็กสักกี่อันนะครับ อ่ะ ไป โอเค จุดสุดท้ายแล้วนะครับผมก็มาดูกันว่าจะได้อะไรเพิ่มไหมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมมันเป็นโบนัสให้เราเนาะ เออผมจะถือว่ายาคูณสิบเป็นโบนัสให้เราเนาะ เออ อะไรประมาณนี้นะครับ ยาคูณสิบได้มาสามอันแล้วอะทุกคน ถือว่าเจ๋งนะ ถือว่าเจ๋งเลย โอเค ได้อาวุธมาแค่หนึ่งอัน แปลว่าไม่ถึงสิบชิ้นนะครับ ตอนนี้ยาคูณสิบมาสี่อัน แล้วก็อาวุธมีทั้งหมดเก้าชิ้นนะครับ ซึ่งไม่ถึงสิบนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวงั้นเอายาคูณสิบกลับบ้านไปด้วยนะครับ ถือว่าก็อ่า เอาง่ายๆก็คือเก้าชิ้น เราไปดูแค่เก้าชิ้นแล้วกันนะ ว่าจะได้ทั้งหมดกี่อันนะครับ เอ้ย น่าจะ เออ น่าจะได้เหล็กทั้งหมดกี่ชิ้นนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับผม ไป โอเคครับ ไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่เราเอ่อไปหาของกันมาเรียบร้อยนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เอ่อเตรียมจัดของแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ปืนพกนะครับ จะออกเยอะกว่าปืนหน้าไม้เนาะ ซึ่งแล้วเรื่องนี้เราจะนับได้อย่างไรล่ะว่าหน้าไม้หรือปืนพกน่ะ มัน มันดีกว่ากัน อ่ะ นั่นสิ ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันใช่ไหม ทุกคนก็คงคิดเหมือนผมว่า เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าหน้าไม้หรือปืนพก อันไหนมันจะ เอ่อ ให้เหล็กมากกว่ากัน แต่ซึ่งผมคิดว่า มันจะอยู่ที่ส่วนประกอบฮะ ซึ่ง เอ่อ ต้องไปดูที่ไหนอ่ะ ต้องไปดูที่ไหนละ อันนี้ เอ่อ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ ไม่ได้เรียนบูปินมา โอเค ไม่ได้เรียนไอ้นี่ อะไรนะ ไม่ใช่บูปิน เขาเรียกอะไรนะ เอ็นแกม เออ โอ้โห ผมนึก อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนเป็นหน้าไม้ก่อนนะครับ อ่ะ เรียนเป็นหน้าไม้มาให้ท่านผู้ชมดูนะ ซึ่งมันจะต้องมี เขาเรียกอะไร อัตราส่วน อ่า นี่อ่ะ โอเค จริงๆอ่ะมันจะมีปืนยาว แต่ว่าปืนยาวเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมมีไหมในนี้นะครับ เดี๋ยวดูให้นะ อ๋อ มี อ๋อ มีสองอัน แต่ว่า โอ้ damage อันนี้น้อย ทิ้งเลยฮะ <laughs> โอเค ได้หน้าไม้มาทดลองหนึ่งอันแล้วฮะ โอเค ถือว่าขอบคุณมากฮะ ที่เสียสละ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาต อ่า หน้าไม้มาพอดีเลยนะครับ smithy นะครับ ส่วนมากจะอยู่ใน smithy กันเทอมหมดเลยฮะ อ่ะ smithy นะครับ เออไม่ใช่ ขออภัยฮะ ในโต๊ะ craft smithy จะสามารถ craft ได้ทั้งสามอันเลยนะครับ ซึ่ง อ่าตัวของหน้าไม้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างหน้าไม้ก่อนเนาะเพราะว่าอ่าหน้าไม้เนี่ยนะครับเป็นเป็นอะไรที่ drop เยอะพอๆกันกับปืนพกเลยนะครับ ซึ่งหน้าไม้เนี่ยจะเห็นได้ว่าใช้เหล็กแค่เจ็ดก้อนนะฮะซึ่งอันนี้คือเป็นบูปินสีขาวนะครับ เป็นบูปินสีขาวธรรมดาเนาะแล้วต่อมานะครับผมเป็นปืนพกนะฮะที่ให้ เหล็กนะครับถึงหกสิบก้อนเลยนะฮะใช้เหล็กหกสิบก้อนนะและ ปืนยาวครับปืนยาวจะให้เหล็กอยู่ที่เก้าสิบห้า เก้าสิบห้าก้อนนะครับซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าแปลว่าสิ่งอันที่ให้น้อยสุดคือหน้าไม้ฮะแต่ผมบอกเลยว่าหน้าไม้ไม่ค่อยคุ้มนะครับเพราะว่ามันถ้าเกิดว่ามันให้ตามที่ ใช้ของคราฟจริงๆอ่ะแปลว่ามันไม่คุ้มเนาะแปลว่าคุ้มที่สุดน่าจะเป็นปืนยาวถ้าได้มานะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่เครื่องนี้เลยนะครับผมเออ ขออนุญาตยืมน้ำมันฮะ <laughs> น้ำมันหมดฮะ โอเคไม่ได้เติมน้ำมันเข้าไปในนี้โอเคเอ้า ก็เติมนี่หว่า บั๊กเหรออ๋อบั๊กทุกคน เออผมนึกว่าผมก็จำได้ว่าผมใส่เข้าไปแล้วแต่ว่าเมื่อกี้มันขึ้นศูนย์เนาะถ้าเกิดใครเห็นนะครับมันเขียนว่า เออแบบว่าฟืนมัน <laughs> เออเชื้อเพลิงมันมีแค่ศูนย์นะอ่ะโอเคช่างมันนะฮะเดี๋ยวเราจะเอา หน้าไม้เข้าไปก่อนนะครับอ่ะ หน้าไม้อันนี้จะให้เหล็กเท่าไหร่มาดูกันฮะปึ๊บอุ้ยให้หนึ่งร้อยเหรอ อุ้ยเวอร์เวอร์มากเลยนะ ทุกคนมันให้หนึ่งร้อยเลยอ่ะ จริงวะเนี่ยอ่ะโอเคเก็บไว้ก่อนนะครับอ่ะหน้าไม้ให้หนึ่งร้อยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ damage ไหมเมื่อกี้ damage เกือบเท่าไหร่นะสองร้อยใช่ไหมอ่ะเอาเอาแค่ร้อยเดียวเอาแค่หลักร้อยนะ damage แค่หลักร้อยเรามาดูกัน เฮ้ยมันให้มันให้หนึ่งร้อยจริงทุกคน มันให้หนึ่งร้อยเนี่ย เฮ้ยมันให้หนึ่งร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขออนุญาตย้ายของสักครู่หนึ่งนะครับแปลว่าหน้าไม้ ให้อันละหนึ่งร้อยนะครับจำไว้นะอ่ะไม่รู้แหละว่าให้จริงหรือเปล่านะครับปึ๊บแปลว่าได้สองร้อยแล้วนะทุกคน แล้วเราก็ ปึ๊บอ๋อ อันแน่อันแน่มีให้แปดสิบห้าฮะเฮ้ยอะไรครับครับเนี่ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วเมื่อกี้ผมเอาเอาเอาไว้ในเอาไว้ในตัวผมเลยดีกว่า มันจะได้รู้ไปเลยนะครับ เอ เอ้า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมขออนุญาตนะฮะมันค่อนข้างที่จะกระตุกนิดนึงนะครับเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะมากนะฮะในส่วนตรงนี้นะฮะ อ่าเมื่อกี้มันมีสองร้อยใช่ไหมอ่าผมเอามาสองร้อยนะตอนนี้สองร้อยแปดสิบห้าฮะเอ๊ะเริ่มงงแล้วฮะว่าทำไมถึงให้แปดสิบห้าฮะแต่เราไม่สนใจอย่างอื่นนะไม่สนใจไม้ไม่สนใจอะไรนะอ่ะอันนี้ damage อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่ อ้าวให้หนึ่งร้อยเอ๊ะ แต่ว่าเมื่อกี้ damage เยอะสุดเลยนะทำไมให้แปดสิบห้า อาแล้วทีนี้เริ่มมีอัตราส่วนแล้วฮะเออเริ่มงงแล้ว อ่ะต่อไปเราจะลองที่ปืนพกนะครับว่าอะไรจะให้มากกว่ากันนะอ่ะผมขออนุญาตตีเป็นหน้าไม้ให้ หน้าไม้ให้เอ่อเท่าไหร่นะ ให้แปดสิบห้าแล้วกันนะ เอ้ยไม่ใช่ให้หนึ่งร้อยแล้วกันหน้าไม้หนึ่งอันหนึ่งร้อยเนาะแต่ว่าหน้าไม้เมื่อกี้สี่อันได้สามร้อยเองนะสามร้อยแปดสิบห้าอ่าเรามาดูกันนะฮะ แต่ว่าทีนี้เราจะเอา damage ที่น้อยที่สุดของปืนพกฮะ อ่าน่าจะสามร้อยอ่ะเอาสามร้อยเข้าไปก่อนครับผม ได้หนึ่งร้อยเอ๊ เอ๊เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมให้หนึ่งร้อย อ่ะต่อมาครับผมเอาน้อยสุดเอาน้อยสุดอีกนะครับผมน้อยสุดอีกน่าจะเป็นร้อยยี่สิบเอ้ยสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบนะครับ ปึ๊บได้หนึ่งร้อยเหมือนกันครับเป็นสองร้อยแล้วนะตอนนี้เป็นสองร้อยแล้วนะฮะของปืนพกนะจะเอาแค่สี่กระบอกนะครับ ปึ๊บ อ่ะสี่ร้อยสี่สิบนะครับสี่ร้อยสี่สิบไป ได้อีกหนึ่งร้อยฮะโอเคอันนี้อันไหนน้อยกว่าเอาอันที่มากที่สุดบ้างเลยฮะอันนี้เอาอันที่มากที่สุดเลยนะ ได้โอเคอ่าเริ่มงงแล้วฮะ ผมก็เลยงงอยู่ณตอนนี้ว่าทำไมถึงได้แปดสิบห้าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เมื่อกี้ผมกดผิดเหรอหรือว่ามันยังไงหรือว่ามันเมื่อกี้มันเป็นไม่ใช่บูปินสีฟ้าเหรอทุกคน ผมมองไม่ทันด้วยนะครับไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นบูปินสีฟ้าหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรฮะแปลว่า แปลว่าขอตีไปแล้วกันนะครับแปลว่าให้ชิ้นละหนึ่งร้อยนะปืนพกนะครับ อ่ะโอเคแปลว่าให้ชิ้นละหนึ่งร้อยตอนนี้เรามีอยู่โอ้ผมเก็บไม่ได้อ้าวผมไปดับเครื่องทำไมเนี่ย อ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้เป็นปืนไรเฟิลนะครับปืนไรเฟิลยาวนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะแปดร้อยแปดสิบห้าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเป็นเลขกลมๆแล้วกันผมจะให้มันเหลือเอามาที่ผมแปดสิบห้านะครับมันจะได้เหลือแปดร้อยเนาะเราจะได้หักออกได้นะครับอ่ะโอเคอันสุดท้ายนะครับผมมันคือปืนไรเฟิลยาวนะครับผมที่ใช้ของ craft เยอะที่สุดนะครับเรามาดูกันว่าจะให้เท่าไหร่นะครับ ให้หนึ่งร้อยเหมือนกันครับแอบแปลว่าเก้าชิ้นนะครับทั้งหมดเก้าชิ้นก็เกือบเอ้ยทั้งหมดสิบชิ้นสิเพราะว่ารวมไรเฟิลด้วยแปลว่าจะได้ทั้งหมด หนึ่งพัน ก้อนนะแต่เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าผมกดบูปินสีฟ้าหรือเปล่าไอ้ไอ้ตัวหน้าไม้อะถ้าเกิดว่าผมไม่ใช่เอ่อถ้าเกิดว่าไม่ใช่ขออภัยด้วยนะแต่ว่ามันออกมาเก้าร้อยแปดสิบห้าก็ถือว่าตีเป็น หนึ่งพัน ได้แปลว่า คือเอาง่ายๆเลยทุกคน อ่ะเอาง่ายๆนะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไป craft ชิ้นที่เป็นธรรมดามาดูนะครับอ่ะ ไป craft ชิ้นธรรมดามาดูทั้งทั้งทั้งสามชิ้นเลยนะทั้งสามชิ้นเลยอ่ะโอเคคือสิ่งที่ผมจะบอกนะครับว่าท่านผู้ชมคือเหล็กที่ได้มาทั้งหมดนะครับเก้าร้อยแปดสิบห้าใช่ไหมอ่ะจำไว้นะครับเก้าร้อยแปดสิบห้าคือจริงๆแล้วอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะให้ หนึ่งพัน แต่ว่าเมื่อกี้ผมว่ามันน่าจะมีอันนึงที่ไม่ใช่บูปินสีฟ้าถูกปะ เพราะว่าผมไม่ได้มองด้วยทุกคนแต่ว่าผมเห็นเป็นสีฟ้านะทุกคน อ่ะแต่ไม่เป็นไรฮะถือว่าสิบชิ้นให้ หนึ่งพัน แปลว่าท่านผู้ชมเนี่ย ลงถ้ำนะครับถ้ำลาวาแล้วได้อาวุธมาสิบชิ้นก็คือได้อาวุธมากี่ชิ้นก็ตามเช่นได้มายี่สิบชิ้นท่านผู้ชมก็คูณหนึ่งร้อยไปเลยฮะเพราะว่าจะได้เหล็กหนึ่งเอ่อจะได้เหล็กเอ่อหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งร้อยใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยชิ้นนะครับก็คูณไปอีกหนึ่งร้อยเหล็กเลยฮะก็จะได้เป็นเอ่อเท่าไหร่ เอ่อเท่าไหร่นะหมื่นใช่ไหมเออมันก็คือหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งหมื่นถูกแล้วฮะก็คือจะได้ทั้งหมดหนึ่งหมื่นชิ้นนะครับถ้าเกิดได้ถ้าเกิดว่าเอ้ยหนึ่งร้อยเหล็กนะครับก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมขยันฟาร์มหนึ่งร้อยชิ้นนะนะเออแต่ว่ามันก็ง่ายนะแต่ผมว่ามันสะดวกกว่าไปนั่งเผาว่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมานั่งเผาเห็นว่าเนี่ยตอนแรกถ้าเกิดไปขุดมาเองมันจะได้เป็นเมเอ่อ metal อย่างนี้ก่อนถูกป่ะเป็นเหล็กดิบนะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวของเอ่อตัวของไอ้นี่เนาะ metal ingot นะครับมันก็จะเป็นตัวของเอ่อเหล็กที่สามารถเอาไป craft ได้มันก็เสียเวลานะครับเห็นป่ะเผาตั้งนานเพิ่งได้ สองพัน นะทุกคนเรามาทำอย่างเงี้ยแค่ไม่กี่นาทีอ่ะเราก็ได้มาตั้ง หนึ่งพัน แล้วอ่ะได้ครึ่งหนึ่งอ่ะถูกป่ะนะครับอ่ะเรามาดูชิ้นธรรมดาบ้างนะครับชิ้นธรรมดาจะให้เท่าไหร่นะครับมาดูกัน ชิ้นธรรมดานะครับจะให้สองนะครับจาก craft เจ็ดนะเมื่อกี้ใช้ craft เจ็ดนะครับอ่ะตัวนี้จะให้เท่าไหร่นะครับปืนเอ่อลูกเอ่อปืนพกนะครับให้แค่สิบห้านะครับจาก craft หกสิบป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้อ่าปืนไรเฟิลครับให้มาแค่ยี่สิบสี่นะครับซึ่งโดนตัดทอนออกเฉลี่ยออกแทบหมดเลยทุกคนแปลว่าเราจะต้องไปปั๊มเองแหละนะครับเนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับเนี่ยมันเพราะว่าตัวนี้ใช้ต้องเท่าไหร่เนี่ย หกสิบจริงด้วยอันนี้ใช้ได้เก้าสิบห้าโอ้โหเราเปลืองมากทุกคนคือบูปินสีฟ้าน่าจะตันบูปินระดับสีฟ้าน่าจะตันให้อ่าเหล็กให้แค่หนึ่งร้อยเอ่อหนึ่งร้อยเหล็กต่อหนึ่งชิ้นนะต่อหนึ่งอาวุธเนาะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะก็คงประมาณนี้นะครับคงไม่มีอะไรแล้วเนาะก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนนี่แหละครับผมเป็นวิธีการนะครับเป็นวิธีการของการฟาร์มเหล็กโดยที่ไม่ต้องเอามาเผาแล้วนะครับก็จะได้เป็นชิ้นเหล็กที่สามารถพร้อม craft อาวุธอย่างอื่นได้เลยนะครับแล้วดีไม่ดีนะครับก็จะมีพวกโบนัสโบนัสนี่ผมหมายถึงอ่า ember เอยนะครับเอ็ม ember ห้า ember นะครับที่ drop ออกมาหรือจะเป็นยาคูณสิบนะครับยาคูณสิบผมได้มาสี่อันนะทุกคนถือว่าถือว่าไม่แย่นะถือว่าไม่แย่เลยนะครับยาคูณสิบสี่อันเนี่ยเอาไว้จับไดโนเสาร์ได้เยอะมากนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมคงเอาไปจับกิฟฟินต่อนะครับเอ่อตัวของ เอ่อ ยาคูณสิบเนาะผมว่าผมอยากได้เอ่อกิฟฟินและตอนนี้ผมยังไม่ผมยังไม่อัพเป็นเวลแปดสิบห้านะถ้าเกิดใครสังเกตนะครับ ผมสามารถอัพได้นะตอนนี้ผมเลเวลแปดสิบหกแล้วนะในความเป็นจริงผมเลเวลแปดสิบหกแล้วแต่ว่าผมยังไม่เอานะผมยังเอาเลเวลแปดสิบสี่อยู่ เพราะว่าทำไมถึงเอาเลเวลแปดสิบสี่นะครับเนื่องจากว่าผมอ่ะจะจะไปสอนวิธีการจับกิฟฟินโดยที่ ใช้เป็นตัวของชื่อนะครับนามสกุลเดียวกันนะครับก่อนเลเวลแปดสิบห้ามันจะได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์อย่างไรนะครับหรือท่านผู้ชมชอบอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คือที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปที่มีสาระจาก YSNDP อีกนะครับผมวันนี้ YSNDP ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับเกมนะครับผม see you again ครับ ก็ที่เอ่อที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับใครอยาก donate ให้เป็นกำลังใจสามารถ donate ได้ที่ TrueMoney Wallet ใต้เอ่อเบอร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมวันนี้ YSNDP ขอตัวลาไปก่อนครับผม see you again ครับบ๊ายบาย